อะยัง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 
เด็กจิ๋วมอม่อ
อะไรคะ
มีพัสดุมาส่งค่ะ
อะไรอะคะ
นี่ค่ะ หยิบจากกระเป๋ากางเกงมาเลย นี่ค่ะ
พัสดุอะไรมันจะเล็กขนาดนี้คะ
อ่ะ อย่าดูถูกว่ามันเล็กนะคะ เดี๋ยวเราคอยดูว่ามันคืออะไรค่ะ สนใจใช่ไหมคะ คุณโมต้องลงมาก่อนนะคะ
เฮ้ย
อะไรอะลูก
เฮ้ย
เด็กจิ๋วคิดว่าเป็นอะไรคะ
ดูซิคิดว่าเป็นอะไร
เฮ้ย น่าสนุกอะน่าตื่นเต้น
คิดว่าเป็นอะไรเราเดาเร็ว
อ้าย
โอ้โหโมสนใจมาก โมพยายามปีนขึ้นมาดูสุดฤทธิ์
อันนี้ห้ามมดแตะต้องเด็ดขาดนะคะ
อุ้ยมีกลิ่นสารเคมีด้วยอ่ะ กลิ่นพลาสติกพลาสติกอ่ะลูก
อืมพลาสติกมืออย่านะมือ
โอ้
นี่
อย่า
โห
โอ้ยใหญ่เบ้อเร่อเลยนี่
โอ้มินเนี่ยน
คิตตี้
ของเราเป็นมินเนี่ยนนะ
เออ เอาเอาไหนก่อน เอาไหนก่อน อ่ะเป่าลมเลยค่ะ อันนี้เอาปากเป่าได้เลยค่ะ
เฮ้ยเป่าทางไหน
คุณเล่น เดี๋ยวเราใช้เครื่องเป่าค่ะ นี่ไปอยู่กับพี่พิมพ์นี่
มา
โอ้ย
โอ้ย
แค่มุดปิดประตูใส่หน้าพี่พิน
จริงเหรอ ขอโทษ ขอโทษลูก แม่ไม่ได้ตั้งใจ เจ็บไหมขอโทษลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่โม่เข้าไปอยู่กับพี่พิมพ์ก่อนแล้ว กลัวไง จริงๆแล้วคือกลัว อ่ามา
ถ้าเกิดโมแสดงกิติปัญญาอย่างนี้ก็คือโมกลัว
แสดงอะไรนะ
กิติปัญญา
กิติปัญญา
คือใครคะ
กิติปัญญาเป็นใครคะ
ใคร
รู้แล้ว
ปฏิกิริยา ใช่ไหม หนูหมายถึงปฏิกิริยาใช่ไหม
ใช่ใช่
กิติปัญญา
อ๋อเราเวเวลาเราจะตกจากตึกตึกสามชั้นเราก็ถืออันนี้แล้วเราก็ล่อนลงเลย
โอ
จริงเหรอ แม่ว่ากันล่วงลงมาพร้อมกัน
้ยคิดได้ไงเนี่ย
ทำไงดีอ่ะ แม่กลัวโมกคงงับยืนเนาะยืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาโมไปเก็บที่ไหนก่อนค่ะ
ชิงตัดปัญหานะคะเอาโมโม่มาขังในตะกร้านี้เลยค่ะใครยังไม่ได้ไปดูคลิปนะคะว่าตะกร้านี้คืออะไรก็สามารถไปดูได้ค่ะ
นะคะ เราก็จะมาต่อที่เป่าลมเข้าอันนี้ แต่ทีเนี้ย คุณแม่งงว่ามันเป่ายังไง มันต้องอ้าดึงออกก่อนเหรอคะ มันเหมือนมันเป็นติด
อ้าวที่ที่ม้าม้าของเด็กจิ๋วก็ทำอย่างเงี้ยมันมันไม่ติดแม่แม่ลมมันจะเข้าลมมันจะเข้า
อ๋อเราก็แหย่เอาใช่ไหม
ลมมันจะเข้าเราเราไปแย่ที่ลม
อ๋อ เพราะว่าน้องพิมพ์อ่ะเขาเคยเป่าแบบเนี้ยที่เป็นม้ายูนิคอร์นที่โรงเรียนใช่ไหม แล้ว แล้วคุณครูใช้อะไรเป่าอ่ะลูก
คุณครูป่ะ อืมคุณครูก็ใช้เครื่องสูบนั่นหรือเปล่า
ไอ้ชึดชึดชึดอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะเยมันคุณครูใช้แบบเครื่องเป่าลมแบบฟืดแบบนี้
อ๋อแต่อันนี้มันซีลไว้นี่นาลูก มันต้องดึงออกก่อนใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ มันซีลอยู่อะค่ะป๊าป๊า แล้วมันจะเข้าได้ยังไงอะ คุณแม่ไม่เข้าใจ
ถ้ากระดึงเจง
ถ้าเกิดดึงเจ๊ง แต่มันซีลปิดมิดเลยนะลูก
โอเคคือแคมูลค่ะที่มาอยู่ดินขนคือว่าอาแค่เนี้ยแล้วก็เป่ามันก็ออกมา
ไม่ใช่ลูก ลูกต้องฟังก่อนค่ะ เพราะว่าอันนี้เนี่ย มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันซีลติดไปเลยป๊าป๊า
อ่าลองดูแคมูลเจ๊งก็เจ๊งค่ะเอาแล้วตอนมัดใช้หนังยางมัดธรรมดาเหรอคะ
เราเห็นที่ม้ายูนิคอร์นไม่มัดอะไรเลยใช่ไหม เขาไม่มัดอะไรเลยอ่ะ มันก็อยู่อ่ะ
อ้าว
นั่นน่ะสิ เนี่ย
อุ้ยเป็นเทคโนโลยีอะไรคะไม่เคยมีประสบการณ์ค่ะ
ใจเนี่ย แล้วเนี่ยมันเป็นรอยปะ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  มีรอยปะว่าให้ตัดตรงนี้ด้วย เดี๋ยวนะคะ เราก็ไม่มีคู่มือ เขาไม่มีคู่มือมาให้เลยค่ะ อยู่ดีเขาก็ห่อมาอย่างนี้เลยอะค่ะ
ไอ้ลูกโป่งคงไม่ต้องใช้คู่มือหรอกแคมูล
อ้าวแล้วมันยังไงอะคะ
แค่แค่อ่าเป่าจบ
อ่ะเจอแล้วนะคะ เขาจะมี มีช่องตรงสี อันที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยมันจะมีเปิดออกมาได้ มีช่องเล็กๆบางๆ น่าเสียบตรงนี้ค่ะ อ่ะ ทดลอง
โมกลัวนะคะพี่พิมพ์ลีต้องอุ้มโมไว้
เออ เมื่อกี้โม่ดูกลัวมาก คือตอนนี้มันเข้าแล้วนะคะ ตัวเริ่มป่องแล้ว แต่ที่หัวเนี่ยไม่เข้า เพราะว่าเราลองดูแล้วอ่ะ เขาซีลตรงนี้หมดเลย แล้วมันจะเข้าหัวได้ยังไง ส่วนขาเนี่ย ก็ซีลหมดเลย แล้วมีรูนิดหนึ่งประมาณหนึ่งเซนตรงนี้ให้ลมเข้า
นี่หรือว่าเป็นบั๊กของเขาครับ
นั่นน่ะสิ เนี่ยเราซื้อของเมืองจีนมา มันจะมีปัญหาแบบนี้ เราลองแล้วนะคะ คือตรงช่วงรอยต่อมันจะมีรูแหละ แต่มันเล็กมาก เราต้องค่อยๆไล่ลมไป เอามือกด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  แล้วก็ใส่ลมเติมเนี่ย ตอนนี้มันมาที่ขาหน่อยนึงแล้วค่ะ กับที่หัวนิดนึงค่ะ
ตัวตึงมาก
แล้วมันจะไม่ซึมมาเลยเหรอแคมูล
เออ ไม่ซึมนะเออใช่
มันเป็นเหมือนกาวๆเนี่ยฮะครับ
เนี่ยได้แล้วลูก อ่ะน้องพิมพ์ได้แล้วค่ะแต่ไม่ลอยเพราะว่ามันไม่ใช่ฮีเลียม
ลอยไหมลอยไหม ไม่ลอยค่ะ
<laughs> อ้าว
เย้ สำเร็จ
คิตตี้สำเร็จตัวหนึ่งแล้วนะคะ จริงๆแล้วถ้าเขาใส่ฮีเลียมใช่ไหมแล้วก็ถึงเนี่ยแล้วมันก็จะลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่บนฟ้า แต่ตอนนี้เราใช้ลมธรรมดามันเลยไม่ลอย
ไม่แคมูลไม่ใช้ฮีเลียมนะคะ
เราจะไปเอาฮีเลียมที่ไหนอะคะ
โมหายไปไหน
เอาโมโม่หายก็เอาอยู่นี่
<laughs> ระวังโมกัดแตกนะฮะ
<laughs> นี่ อ่า
ถือให้ไหมคะโมโม่จะได้ไม่กัดแล้วก็โชว์ทำโชว์ด้วยนี่อ้าวผิดด้านเอ้ยสองด้านเหมือนกันนี่
อ่าค่ะค่ะค่ะ อันไหนหมุนสิคะเหมือนกันจริงไหม
ปึ๊บอันนี้เราอัญเชิญคิตตี้ขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านแล้วนะคะต่อไปแคมอามินเนี่ยนเลยค่ะ
มินเนี่ยนนะคะ โอเค อ่ะ
ตรงแคมูลหาราคาไม่เจอใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวต้องไปดูในอีเมลข้างล่างหาที่มือถือมันหายากค่ะ
ร้อยกว่าบาทไหมคะแคมูล
น่าจะนะ เดี๋ยวเราดูให้ทีอีกทีนึง
เอาโม่ใส่ตะกร้าไว้ดีกว่า แล้วก็ เอาตะกร้ามาไว้ตรงไกลๆหน่อยเผื่อโม่มันจะกลัว
อุ้ยอันนี้มันลึกกว่า ลึกกว่าอันนั้นอีก
แม่บอกว่า
ขึ้นมาเป่าขึ้นมาเป่าขึ้นมา
ไม่ฟังขึ้นเลยค่ะ เย้เสร็จแล้วค่ะมินเนี่ยนโมโม่มินเนี่ยนน่ารักไหม
โมโม่ชอบคิตตี้หรือมินเนี่ยนนะลูก
ชอบอันไหนลูกอ่าไหนวางลงมาสิเขาชอบอันไหนเอาใช่ไหมนี่มาปีนกระโดดงับเดี๋ยวเลยดูดิ <laughs>
ตื่นเช้าแล้วไปคิตตี้กันเถอะ วู้ชไลเดอร์ยง
อุ้ย
ไม่เจ็บค่ะ
จิ๋วเจ็บไหมลูก
โอ๊ยเจ็บไหมอ่ะ
เสียงเหมือนเจ็บเลยอะจิ๋ว
เจ็บปากเลยลูกเจ็บไหมเจ็บสิมาหาแม่เลยโอ้
เจ็บดิโอ้
<laughs> เจ็บไหมอ่ะ
คิดท่านผู้ชมไม่ต้องตื่นเต้นนะคะเมื่อกี้เป็นมุกค่ะเป็นมุกค่ะ
<laughs>
โอเคคิตตี้ตื่นแล้วคิตตี้ตื่นแล้วเฮ้ยไม่แค่มุนค่ะ
อะไรคะ
แค่มุนไม่แค่มุนมาเป็นแค่มุนมาเป็นมินเนี่ยนไหมเดี๋ยวเด็กจิ๋วเป็นคิตตี้ให้
อ๋อก็ได้ค่ะ
อ่ะแค่มุนถือมินเนี่ยนเลยค่ะ
เดี๋ยวดิคะตรงนี้มีขยะเยอะไปเล่นตรงนู้นค่ะไม่รู้เหมือนกันเขาจะให้แม่เล่นเป็นอะไรอะคะ
เอาแคมูลเล่นเป็นเหรอคะ
โอเคโอเคสมมติว่าคิตตี้กำลังนอนหลับอยู่นะ
ก๊อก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 คิตตี้ตื่นได้แล้วจ้าเช้าแล้ว
โอ้ ยขออีกห้านาที
โอ้โหขออีกห้านาทีนี่มันคำพูดคุ้นๆมากเลย
อุ้ยเหมือนชีวิตจริงเลยค่ะเด็กจิ๋วค่ะ
มันชีวิตจริงเลยค่ะ
<laughs>
ตื่นได้แล้วจ้าต้องไปโรงเรียนแล้วนะจ๊ะเร็ว
โอ้ ย ก็ได้
เร็ว
ฉันขอแปรงฟันล้างหน้าก่อนนะ
ได้จ้าอาบน้ำให้เกลี้ยงเลยนะ
อ่ะเสร็จแล้วเอ้ย
อ๋อโอเคไปโรงเรียนกันจ้าไปไปโรงเรียน
ปากฉันหอมไหม
โอเคหอมจ้า
ฉันขอไปสไลเดอร์กันนะ
ได้จ้าเดี๋ยวฉันยืนดูนะ
นี่ทำไมเธอหันหลังให้ฉันเหรอเปล่านี่
คือฉันน่ะมีหน้าแล้วก็หน้าไม่มีหลังแล้วแต่มีหน้าสองด้านเลย
ฉันก็เหมือนกันนะ
อ่าเหมือนกัน
อู้
อ่าอ่า
อ้าวหัวทิ่มเนี่ย
อ่าแล้วสไลเดอร์ด้วยคนจ้ามินเนี่ยนอ่ะหลบสิจ้าหลบหลบหน่อยจ้าคิตตี้หลบจ้า จ้า
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเล่นมุกอีกนะคะเด็กจิ๋วอย่าเล่นมุกอีกนะ
แล้ว
อันนี้ไม่ได้เล่นมุกค่ะอันนี้เจ็บจริง อันนี้เจ็บ
<laughs>
อ๋อเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุในการถ่ายทำนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มุกค่ะมุกไม่ใช่วันนี้
เล่นหยิบลูกบอลสีกันนะ
ฮะ
ใคร
แล้วเขาจะหยิบได้เหรอแขนเขาติดอยู่กับตัวอย่างนี้เลยอ่ะ
เราก็ติดเราก็ติดไงล่ะคะเสียงเป็นในตัวการ์ตูน
อ๋อโอเคอ่ะ อ่ะยิ้มหยิบได้แล้วจ้านี่ไงอ่ะ
ไม่เอาต้องหยิบตามสีต้องหยิบอ้าวหนึ่งสองสาม เย้
<laughs>
เหมือนกัน
อ่ะกอดกันกอดกัน
กอดกัน ลาไปกันนะคะกับลูกเปลือกลูกเปลืองลูกโป่งจากเมืองจีนค่ะบ๊ายบาย